สวัสดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้วันมาถ่ายคลิปข้างนอกอีกแล้วนะคะนี่นะคะเอา ให้ทุกคนดูเต็มๆว่าน้ำหนักวันลดลงไป แค่ไหนนะคะ นี่นะ ตอนนี้ใส่เสื้อผ้าไซส์34ได้แล้วดีใจมากดีใจมากนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะสำหรับคนที่กำลังอยากลดน้ำหนักนะคะ สิ่งแรกที่วันจะบอกเลย ที่ มันจะทำให้เราทำได้ที่สุดก็คือความมีวินัยค่ะถ้าเรามีวินัยเราทำได้แน่นอนเชื่อวันค่ะเพราะของวันก็หายไปแล้ว6โล5โล6โลนี่นะคะ ของวันนี่นะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆกันต่อไปค่ะวันนี้ไม่ได้มีอะไรแค่อยากมาเม้าท์มอยเฉยๆนะคะมาให้ทุกคนดูว่ามันประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ